มื้อนี้ได้โอกาสได้เฮ็ดปลาหมึกแล้วค่ะ หนึ่งกิโล ลองมาเบิ่งกันเนาะ อันนี้เป็นแบบแช่แข็ง แช่แข็งมาเนาะ ลองมาเบิ่งกันว่า จะเฮ็ดอิหยังได้แน่ค่ะ ก็เข้าไปเบิ่งในคลิปของพี่โรดนะคะ พี่โรด สเปน ต้มปลาหมึก ก็มีน้ำเปล่าบ่ใส่เกลือ แล้วก็หัวหอมใส่เป็นลูกเลยค่ะ แล้วก็ใบ ใบกะว่าน หรือเขาเอิ้นว่าโรเบรีย โรเบรีย เนี่ยค่ะ เพิ่งไปซื้อมาจากเอดิกา ประมาณเอ่อหนึ่งยูโรแปดสิบเก้าค่ะ ใส่แค่สองใบก็พอผู้บ่าวเพิ่นว่า เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นกลิ่นหลายกลิ่นแห้ง ต้มน้ำค้างน้ำรอเนาะ
Hallo, hallo.
ละลายน้ำแข็ง
Hallo, sag mal.
ประมาณสอง สองโตสามโตมีหลายโตอยู่ค่ะ รวมๆแล้วกิโลหนึ่ง
Äh, nö, ich habe eigentlich schon über die Wochen durchgesprochen, wir machen das sehen.
โอเค เอามาใส่หม้อกันค่ะ
Hallo? Ja? Also, Matthias und Martina sind in der Pfalz, weil die Donnerstag und Sonntag da Termine haben. Und der Stefan ist im schweren Baustress. Ähm, da, der wusste noch nicht. Aber es ist auch äh, an der, an der momentanen zeitlichen Belastung gelegen haben. Aber da würde ich doch vorschlagen, wir machen doch einfach Samstag was. Also, weil die waren, ja, also, wo ist ja, können wir gerne machen. Also, wenn wir nur, nur irgendwie zu viert sind oder so, oder, ja, ja gut, ich weiß ja nicht, wie das mit deinen Kids ist. Und der, der Marek ist auch noch, achso, ja, gut.
กินใบกระว่านค่ะ หรือว่าใบอันโรโรแรอหย่างก็ อ่าโรแบร ใบกระว่าน น้ำกำลังเดือดค่ะ น้ำกำลังเดือด ไปจะเอาปลาหมึกไปลงค่ะ เบิ่งปลาหมึกข่อยมี จักจักโตต้องหลายโตหนึ่งกิโลโตน้อยๆนะคะ ปลาหมึกโตน้อย ปลาหมึกยักษ์โตน้อย ชิงดึง มีตานำเด้อนี่ ตา หนา หนาย่านหน่อยนึงเนาะ คือจังเรื่องอ่าโจรสลัดแจ็คสไปโดอ่ะที่มีพ่อไทยพ่อเฒ่าหนึ่ง ที่เป็นปลาหมึกอ่ะที่มีหนวดเป็นปลาหมึกเนาะ คิดถึงหนังเรื่องแจ็คสไปโรเลย สองตัว สาม สามตัวน้อยๆสี่พุ่นน่ะโอ้หลายตัวตัวนี้ ข้อยจะต้มเบิดนี่แหละค่ะแล้วก็แบ่งกินเอา ห้า หกมีหกตัวค่ะ ไปก็จะ ต้มคือจัง พี่โรดเพิ่นเฮ็ด โอเคค่ะเริ่มเลย
So, es kocht hier, ne?
ยะ
Da kocht's schon. Oh, es kocht. Das Pulpo-Wasser.
นะ วิธีการของเพิ่นก็คือ จุ่มลงหนึ่ง สอง หนวดงอเลย ตัวน้อยโพดเนาะ สามแล้วก็ลงไปเลยค่ะ อันนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ ลงไป หนึ่งก็ไงเฮ็ดจังซี่ค่ะ สอง สามจุ่มสามเทื่อแล้วก็ลงหม้อไปเลย ตัวนี้อีก หนึ่งหนวดงอเลย สอง สาม จังซี่ค่ะก็ลงหม้อไปเลย หนึ่ง สอง สามโอ้ของเขาตัวหน่อยๆนึงเนาะหนวดงอเลย อันนี้บ่มีหัวค่ะมีแต่ มีแต่ขา หนึ่ง สอง สามแล้วก็ใส่ไปเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วมาเบิ่งกันนะคะเพิ่นบอกว่าสี่สิบนาทีแต่ว่าของเฮานี่โตหน่อยน่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบห้านาทีเนาะแต่ว่าเบิ่งกันว่า จะได้กินจะเฮ็ดอิหยังกินกันได้แน่ค่ะ Yeah okay start. Hello.
Wir fangen jetzt an. Leute, ich trinke mir hier schon mal Mut an. Wir probieren hier heute was ganz Besonderes.
เพิ่นว่ากินอิหยังเป็นตาย้านเพิ่นว่าตาย้านแท้พอเฮ็ดสุกแล้ว ที่แรกข่อยจะหั่นนะคะ แต่อยากให้เพิ่นหั่นเอง
Vielleicht gucke ich erstmal, was du machst.
ก็เลย ต้มแล้วก็วางสีโรดค่ะ Uh, I see the lady from Spain, she not eat the body, just uh, yeah.
Ja, I, I'm not sure what you did here, my dear.
No, no, they cook all body, the whole body, whole thing.
Yeah, but uh, everywhere I see they cut in small pieces
Mm.
before.
For just look beautiful.
And then they have some oil and, and garlic and so on.
Yes, homemade. ค่ะค่ะมาแซ่บกันค่ะ จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ด dipping แล้วก็ผักต่างๆลวกค่ะ อืม <laughs> ทำบาปคนกินแท้ มากินกันค่ะ บ่เคยกิน เนาะ
So Leute, ich weiß nicht, was wir hier tun.
<laughs> เฮากินอีหยังกันเนี่ย เราทำอะไรกันเนี่ย น้ำจิ้มค่ะ ตักใส่ถ้วยหน่อย แอบ sugar downstairs
Hm.
น้ำจิ้ม โอเค แล้วมีข้าวค่ะ กินกับข้าว <laughs> มันตัดเอาที่ละหนวด โอเค
So, wir essen hier Pulpo.
กินปลาหมึก ปลาหมึกอันก็บ่โตใหญ่ปานใดค่ะ ลูกๆ This is baby poopo
Hm. I don't think.
นะคะเริ่มเลย จิ้ม ซีฟู้ด
Mhm. Pulpo is still looking at me.
อืมบ่เหนียวค่ะได้เบิ่งแต่พี่โรดกินมื้อนี้ได้กินแล้วค่ะ สมใจอยากแล้วค่ะ มีหมู่กินนำ <laughs>
Hm.
ผักชี
Mhm.
ผักชีจิ้ม
Ja.
บ่ต้องหนวดใหญ่คือเพิ่นค่ะหนวดน้อยๆแซ่บค่ะ บ่เหนียว นุ่มๆยุ่นๆค่ะ เพิ่นตัดหนวดออก
So, ich weiß auch nicht genau, wo man hier
ชื่อคัดมอจ้ะ
schneiden muss. Ich nehme mal nur das Beste. Ne?
ตัดเอาหนวดก็ตัดเอาตรงปลายๆคือบ่ตัดเลิกๆแม่เพิ่นไง Deep more more deep cut
Hm. For you.
<laughs> ตัดก็ตัดหนวดเอ่อตรงปลายๆพี่ จริงๆต้องตัดพี่ฮอด
Der Pulpo guckt, der guckt nach mir.
พี่ <laughs> เพิ่นบอกว่าเนี่ยลูกกระตาแนมเบิ่งเฮาอยู่พุ่นน่ะ โอ้ย บ่มีหยังสด หน่อไม้ฝรั่งสีเขียวยังบ่เบิดเลยค่ะ อืม
Kann man aber essen.
อืม Can eat
Mhm.
like seafood taste คือจั่งปลาหมึกบ้านเฮาล่ะค่ะ รสชาติกับรสชาติปลาหมึกเนี่ยค่ะ จิ้มซีฟู้ดกับมันฝรั่ง
Hm. So, jetzt erstmal lecker grünen Spargel.
ชอบอ่าผักชีกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ชึบ
Tup, tup. Und scharfe Soße.
ซอส ซอสกับเผ็ดเข้มข้น อืม
Ja, ich weiß nicht, wie viel man hier vom Pulpo essen kann, ne?
อืม
Wahrscheinlich kann man alles essen, ich weiß es nicht, Tirak. Ich habe keine Ahnung.
จริงๆก็กินได้เบิดนะคะ Kann eat alles.
Genau. Dann lieber nicht.
จิ้มซีฟู้ด
Oh.
อืม
Oh. Die Soße ist scharf.
อืม
Mhm.
น้ำจิ้ม เผ็ด
Wie viel Chili hast du in die Soße reingetan? fünfzehn?
Vielleicht.
Vielleicht? Hm. Hier, Leute, grüne Seafood Teufelssoße. fünfzehn Chili.
พริก ลาย
Oh, und so schmeckt sie.
This is seafood style.
Lecker, aber teuflisch scharf.
อืมกันนิ่มๆนะคะ นุ่มบ่เหนียว ผักกาดลวก ชิป ผักกาดลวก Healthy ฮะ
Mhm. Oh.
Healthy essen.
Mhm.
ปลาหมึกใส่
Ich hoffe, dass Pulpo gesund ist.
<laughs> Pulpo ist gesund.
Hm. Meinst du?
Mhm. Iodin.
Oh, die Soße hat aber echt Power. Wow. Die Soße hat Power, Leute.
อืม
Das ist ein
ซอส
Höllenrezept aus dem Isan. Oh.
จิ้มซีฟู้ดเผ็ดเผ็ดหลาย
Mhm. Ich habe die grüne Soße auch schon in Thailand bekommen, ne? Mehr als einmal.
Ja, ja.
Aber in Thailand ist die nicht so scharf.
อืม
Und hier? Dann ist noch okay.
อืม อืม
Das Pulpo-Experiment.
<laughs> Go for experiment.
Mhm.
Yeah, I can eat that.
Mhm.
ครั้งแรก Purple first time um first time homemade.
Mhm.
Ooh. Homemade ครั้งแรกค่ะ กินได้นี่โตมันก็กินได้ อืม แล้วค่อยจะถ่ายเบิ่ง เป็นหยังเพิ่นอยู่ว่า พี่รถเอาไปให้แมวกิน จริงๆคนก็กินได้นะข่อยว่า นี่โต หัว หัวปลาหมึก อืม I can eat เหรอ
Mhm.
อืม ส่วนหัว กินได้ What? <laughs> ใครงับกล้องให้ อืม อืม
Now the people only hear me, huh?
Yeah, don't see.
You can, you can tell the people.
อืมมันกำลังเผ็ดอืมเพิ่นก็กินหนวดปลาหมึกทำไมฝรั่งกินอิหยังแปลกๆ <laughs> พากันกิน บ้านเราบ่อยู่ใกล้ทะเลนะคะ ก็เลยจะบ่คุ้นชิน <laughs> หนวดปลาหมึก
Ja.
มีปาก ตรงกลาง <coughs> ตรงกลางจะเป็นปาก ต้องระวังค่ะ ปากปลาหมึก มาสองหนวด
Mhm. Kriegst du schon Schweiß? Mhm. Voll.
<laughs> มีเหงื่อออกแล้วจักหน่อยพากันกิน
Ich glaube ja hier ist irgendwie Mund,
เมาส์ มุนเมาส์อืม
Maus or S.
อืมอืม
<laughs> Something like.
อืมบ่เคยเห็นปากปลาหมึกอืม อืม ปาก เข้าเบิดแล้วค่ะที่นี่ <laughs> เหลือแต่โตกินหนวดกัน โอเคค่ะ ที่รัก we say bye bye now.
You say bye bye now?
เปล่ากิน ปลาหมึกแล้ว
But here you, you have, you must eat more.
<laughs> อื ม
There is more pulpo.
Yeah, later.
Why later? You eat now, better.
<laughs> Why?
Why not?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Bye, friends.